โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
มาติดตาม Breaking Now เวลา 17 นาฬิกากับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับนายวิษณุเครืองามยืนยันนะครับว่าบุคคลสามารถดำรงตำแหน่งในมหาวิทยาลัยพร้อมกับเป็นรัฐมนตรีได้ครับ รองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามนะครับยืนยันว่าตามหลักคณะรัฐมนตรีแล้วนายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขควบคู่กับตำแหน่งเดิมคืออธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลแต่ทั้งนี้นะครับต้องขึ้นอยู่กับธรรมเนียมปฏิบัติของแต่ละหน่วยงานด้วยโดยเมื่อวานนี้นายสุกรีเจริญสุขคณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลแสดงสัญลักษณ์นะครับเพื่อต่อต้านการดำรงตำแหน่งควบคู่ของนายแพทย์รัชตะที่ไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งเดิมเพราะมองว่าการควบสองตำแหน่งจะเกิดปัญหาด้านการบริหารไม่เต็มเวลารวมทั้งอาจมองว่าถูกเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนด้วยนะครับ รัฐบาลของเวเนซุเอลานะครับเตรียมออกหนังสือพิมพ์เป็นของตัวเองครับ นายนิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีเวเนซุเอลาแถลงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับว่ารัฐบาลจะออกหนังสือพิมพ์ใหม่2ฉบับคือ The United Party of Venezuela ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์รายวันที่มีชื่อเดียวกับชื่อพรรครัฐบาลและ Los Masazos นะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์โดยนายมาดูโรกล่าวว่าหนังสือพิมพ์ใหม่ของรัฐบาลจะเป็นการปฏิวัติวงการหนังสือพิมพ์ในประเทศไปสู่ศตวรรษที่ 22 ขณะที่นักวิจารณ์มองว่าเป็นความพยายามของรัฐที่ต้องการกำจัดและควบคุมเสรีภาพสื่อในประเทศที่ปัจจุบันนี้นะครับอยู่ในการควบคุมของฝ่ายค้านมากถึง 60% ทีเดียวครับ ในช่วงหน้านะครับเรามาติดตามรายการโลกคุณเมืองครับ